ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Iampangpond กลับมาแล้วนะคะ หลังจากหายไปประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยแหละ
คิดถึงเราไหมเรากลับมาแล้วนะ
คือเราก็มีเวลาตลอดแหละ แต่ว่าแบบขี้เกียจแค่นี้แหละ ก็วันนี้นะจะไปเปลี่ยนสีผม ซึ่งเราก็ได้ให้เปิดโหวตไว้นะคะใน IG Story ส่วนตัวของเราเอง IG นี้เลย ppang.pond นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ ก็เราได้เปิดโหวตว่ามีสีผมนะคะ ที่ให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันโหวตว่าปอนควรจะทำสีไหนดี นี่เห็นไหม ผลสรุปก็คือ
สีที่1เนี่ย 42 คนนะคะ ในการโหวตสีที่2 87 คน สีที่3
180 คน
สีที่4 41 คน
ดีใจนะคะ ยังมีคนแบบมีส่วนร่วมในการเลือกสีผมให้กับเรา ตอนแรกอ่ะปอนอ่ะย้อมสีแดงมา แต่ว่ามันเฟดออกแล้วอะต้องออกแดดถึงจะเห็นชัดเจน อันนี้อยู่ในที่ร่มก็ประมาณนี้โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปรอดูกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปทำผม ที่ร้านชื่อดังแห่งหนึ่งย่านอโศก <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ไปทำเล็บมานะ เห็นไหม เราก็ติดใจไง เพราะว่าพี่เขาก็แบบคุยเก่งนู่นนี่นั่นคุยกันไปคุยกันมาอะนัดทำผมเลยละกัน ก่อนที่จะไปเปิดโหวตก็ปรึกษากับพี่ที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไร AE ของร้านนะคะ ว่าแบบที่เขาแบบคุยกับเราตลอดแบบนี้คอยดูแลก็ถามว่าพี่คะแบบสีนี้พี่ว่าเหมาะกับหนูไหมอะไรแบบนี้
ซึ่งเขาก็ให้คำปรึกษาดีนะคะ เขาก็สีที่เราส่งไปอ่ะเขาก็รู้แหละว่าเราชอบใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปประเมินสภาพผมก่อนละกันนะคะอะไรประมาณนี้
ซึ่งบอกก่อนเลยว่าถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปรับบริการร้านนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะ เขามีมากกว่าการทำเล็บทำผมนะ ก็คือเหมือนเป็นร้านเสริมสวยครบวงจรอะเอาง่ายๆแบบเข้าร้านนี้ทีเดียวจบ คือแบบไปทำเล็บแล้วเขาก็แบบตัดหนังให้ด้วยนะ เห็นไหมอะ
แล้วถ้าดูดีๆอ่ะคือร้านเขา paint ให้นะคะ งาน paint ก็คือแบบเป็นงานฝีมือใช่ไหม เขางานดีมากใส่ใจทุกรายละเอียดดอกไม้นี่ก็คือแบบ
เอาเขาเรียกว่าอะไรเอากล้องจุลทรรศน์มาซูมก็คือจะเห็นเป็นแบบเกสรเลยนะคะใช่ไม่ถึงขนาดนั้นชื่อร้านว่า Take Care Alive Salon นะคะ ก็แวะไปดูกันได้นะ เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้ สามารถบุ๊กคิวไป คุยกับพี่ๆเขาก่อนได้นะคะ จะได้ไม่ต้องแบบสมมติว่าไหนคนเยอะจะได้ไม่ต้องรออะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เราก็อยู่ที่อโศกนั่นเอง เป็นเขาเรียกว่า
ซอยประตู 5 ของมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ จะอยู่ทางโน้น
นี่ไง เห็นไหมมาปุ๊บก็เห็นไวนิลร้านเลย ก็คือเป็นร้านที่เราจะมาทำป่ะ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้าน Take Care Alive Salon แล้วแตนแตนบอกเลยว่าร้านน่ารักน่าเข้ามาก เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเราก็นัดพี่เขาเอาไว้ตอนบ่ายโมงนะคะ นี่ก็ใกล้จะบ่ายโมงแล้วไปเข้าไปเลย ไม่เคยย้อมสีผมที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรพาสเทลขนาดนี้คิดว่าน่าจะกัดเจ็บอยู่ แฮ่
นี่เราจะล้างประกายสีออกก่อนครับ เราต้องล้างประกายสีเพราะ ผมคุณน้องเขาจะข้ามเฉดสีเลยเราก็ต้องล้างประกายสีแดงให้ออกก่อน
เราจะมาดูว่าผมน้องจะเป็นออกมายังไง
ไว้ใจพี่เขาต้องทำให้ผมเราออกมาดูดีแน่นอน มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งคือแบบตอนนั้นประมาณปีหนึ่งมั้งไม่แน่ใจนะคะ
ก็คือแบบหนูจะไปดัดผมที่ร้านร้านหนึ่ง
แล้วคราวนี้ดัดผมแล้วปลายผมมันก็เสียแบบนี้แหละพี่เขาก็บอกว่า
น้องคะน้องต้องตัดนิดนึงนะคะเพราะว่าปลายเสียมันไอ้ปลายมันเสียมาก
ถ้าแบบดัดไปผมมันจะช็อตอะไรแบบนี้ก็แบบได้ค่ะพี่เอาแบบ
ที่พี่คิดว่าดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
สรุปนั่งเล่นโทรศัพท์แป๊บนึงเงยหน้าขึ้นมาคือ
ช็อตหมดแล้ว
ผมจาก เหลือถึงคางอะพี่ ตอนนี้เราก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ เราเริ่มทำตั้งแต่บ่ายโมง เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะ4 ชั่วโมงอย่างที่พี่มีนบอกจริงหรือเปล่า ก็ฝากถึงคนที่มีแฟนแล้วก็พาแฟนมาทำผมนะคะ อยากให้รู้ว่าคุณ ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอเหมือนกัน
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
กำลังจะล้าง ตอนนี้รู้สึกพร้อมนอนมาก อยากหลับแล้ว มีผ้าห่มด้วย ตอนนี้ก็คือแสบมาก เพิ่งลงแบบประมาณ 10% การแสบเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน ใกล้แล้วค่ะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ลงสีที่เราชอบ โอเคค่ะ ก็ตัดภาพมาที่วันถัดมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานกว่าจะทำผมเสร็จ
รอไป3 ทุ่ม
ซึ่งความจริงแล้วร้านเขาปิด2 ทุ่มนะคะ ทำผมมาราธอนมาก อยากบอกว่าเราไม่ได้ไปทำตอนบ่าย3บ่าย2อะไรแบบนี้นะ เราไปตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
ย้ำว่า บ่ายโมง
นานมาก สาเหตุที่นานมันก็คือผมดั้งเดิมของปอนอะย้อมสีแดงมา ซึ่งพี่มีนที่เป็นช่างทำผมให้กับปอนเนี่ยเขาก็บอกว่า
ปกติแล้วคนเอเชียเนี่ยเขาจะมีเม็ดสีผมที่มันเป็นแบบสีแดงอยู่อะไรประมาณนี้แล้วแบบ
พอปอนไปย้อมสีแดงมันก็เหมือนไปย้ำไปเน้นให้แบบเม็ดสีนั้นอะมันชัดขึ้น พอเราจะกลับมาฟอกหรือว่ามาทำสีอ่อนเนี่ยมันจะยากมากนะคะ พี่มีนก็เลยต้องทำการฟอกสีเก่าของปอนออกก่อนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละที่ทำให้กินเวลาเกือบทั้งวันเลย กินเวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงประมาณแบบ5 โมงเย็นอะกับการฟอกสีเก่าออกอะทุกคน คืออย่าหาทำ ถ้าใครอยากจะฟอกสีอ่อนเนี่ยอย่าไปย้อมสีเข้มหรือสีโทนแดงๆก่อนนะคะ เพราะว่าจะเสียเวลาชีวิตแบบปอนเนี่ยแหละ แต่สมมุติถ้าปอนไม่ได้ทำสีแดงมาก่อนเนี่ย คิดว่าน่าจะทำสีอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนี่แหละ ก็เป็นเวลาปกติเนาะ
อันนี้คือแบบโอ้โห มาราธอนจริง
โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปขั้นตอนสีผมของปอนออกมานะคะ ว่าทำอะไรไปบ้าง 1 ก็คือฟอกสีเก่าออก
2ก็คือฟอกสีธรรมดาให้เป็นสีเหลืองๆ 3ก็ลงสีที่เราต้องการนะคะ
ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ตอนแรกพี่มีนบอกว่าจะฟอกให้ผมมันเป็นสีขาวเนี่ย2 รอบ แต่ว่าผมปอนนะมันไม่ไหว คือแบบตอนเข้าไปในร้านอะเนื้อผมอะมันก็เป็นแบบ
เขาเรียกว่าอะไรอะมันฟูมันไม่ไหวแล้วอะคือพี่มีนบอกว่าผมน้องปอนนี่คือเข้าขั้นโคม่านะ
พี่มีนก็ทำการตัดไปให้บ้างแล้วนะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ งานแบบเนียบมากอะ ให้ดูทุกหย่อมหญ้าไม่มีสีดำสีทองสีอะไรแบบเล็ดออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว ขั้นตอนการดูแลรักษาสีผมสีเทานะคะ อันนี้ทุกคนอาจจะรู้หรือว่าแบบก็บอกเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำสีผมแบบปอนนะคะ ปอนก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละว่าต้องใช้ยาสระผมม่วงนะคะ ยาสระผมที่แบบเขาเรียกว่ามันจะช่วยล็อกสีผมเรานะคะ ห้ามใช้ยาสระผมธรรมดาเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะล้างสีที่เราย้อมออกมาหมดภายใน1อาทิตย์เลยนะคะ เสียเงินเสียเวลาฟรีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปซื้อยาสระผมสีม่วงนะคะ ยังไงก็ฝากร้าน Take Care Alive Salon ไว้เป็นตัวเลือกให้กับทุกคนด้วยนะคะ
ปอนบอกเลยว่าประทับใจมาก เป็นการฟอกสีผมครั้งแรกด้วยนะ แล้วแบบออกมาดีขนาดนี้
10 10 10 ไปเลยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ปอนไปทำเล็บร้านเขามาด้วย เห็นไหม น่ารักมาก คือเขาดังเรื่องงานเพ้นท์มาก เห็นไหมอะทุกคน น่ารักมาก ตะมูตะมีต้อนรับซัมเมอร์สุดๆ แล้วก็ทางร้านเขาก็ฝากโปรโมชั่นแล้วก็สิทธิพิเศษดีๆมาทางช่องปอนนะคะ ถ้าใครบอกว่ามาจาก channel ของปอนนะคะ ก็จะได้ส่วนลดไปเลย ยังไงใครสนใจนะคะ ก็สามารถ book คิวไปทางร้านได้เลยนะคะ วันนี้ปอนก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องปอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย